สวัสดีครับ Guten Morgen หนึ่งคนที่แวะเข้ามา สวัสดียามเช้าครับผม ไม่มีอะไรครับวันนี้ มาไลฟ์เฉยๆสองคนละ Guten Morgen ทักทายยามเช้าเฉยๆสามคนละ drei Personen ว้าว Guten Morgen Guten Morgen อยากจะมาสวัสดียามเช้าพวกเราทุกคนเป็นภาษา Deutsch ก็เลยไม่รู้จะคุยกับใครดี ไลฟ์สดเลยละกัน Guten Morgen สวัสดีครับผมเช้าวันพฤหัสเนาะพฤหัสบดีใช่ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Donnerstag Donnerstag ออกเสียงคล้ายๆกับ Thursday ภาษาอังกฤษเลย สะกดเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ Donners แล้วก็ TAG Donnerstag สะกดเป็นภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยได้ทำ แต่ถ้าเป็นภาษา Deutsch ก็จะเป็น D O Doppel N Doppel N ก็คือ N 2 ตัว D O N N E R S T A G Donnerstag จุดขายอยู่ที่การออกเสียง S ตัว S ที่อยู่ตรงกลางก่อนจะพูดคำว่า Tag T A G Tag ซึ่งแปลว่าวันนะครับ แปลว่า day นะ ภาษาอังกฤษคือ day นะ Guten Tag ก็คือสวัสดีตอนกลางวันนะครับ แต่ว่า Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า แล้วก็คำว่า Tag จะเป็นคำที่ลงท้ายในวันภาษา Deutsch ภาษาเยอรมัน ซึ่งมี 7 วันนะ แต่จะมีคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า Tag แค่ 6 วันเท่านั้น ยกเว้นวันพุธ Mittwoch ก็คือเมื่อวานนะ gestern เมื่อวานเนี่ยจะไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า Tag แต่จะลงท้ายด้วยคำว่า Woche ซึ่งสันนิษฐานว่ามาจากคำว่า Woche ซึ่งแปลว่าสัปดาห์ ทีนี้ Mitt ก็สันนิษฐานว่าน่าจะคล้ายๆกับ middle นะ ค่อนข้างมั่นใจแหละ น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะแปลว่าตรงกลางนะครับ ถ้าสัปดาห์หนึ่งแบ่งเป็น 7 วัน 7 Tage วันตรงกลางก็น่าจะเป็นวัน Mittwoch ในมุมมองของชาวเยอรมัน สมัยโบราณที่เริ่มทำภาษากันมานะครูก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวันที่อยู่ตรงกลางก็เลยเรียกว่า Mittwoch นะครับ Mittwoch นะครับ ก็ถ้านับจันทร์อังคาร พุธก็อยู่ตรงกลางพฤหัสศุกร์นะครับทำงาน2วันหยุด1วันนะครับแล้วก็ทำงานอีก2วันหรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะเริ่มนับวันแรกเป็นวันน่าจะอาทิตย์เนาะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น Mittwoch ก็เลยอยู่ตรงกลางก็เลยไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า Tag เหมือนกับ วันอื่นๆวันอื่นๆก็ลงท้ายด้วย Tag หมดเลยเริ่มจากวันอาทิตย์แล้วกันนะ Mittwoch จะได้อยู่ตรงกลาง วันอาทิตย์เรียกว่า Sonntag Sonntag S O N N T A G Sonntag วันจันทร์พูดว่า Montag Montag M O N T A G Montag อย่าสับสนนะครับกับคำว่า Mond Mond ตัวนั้นจะมีตัว d ลงท้ายเสียงก็จะมีเสียง t นั่นแปลว่าพระจันทร์เป็นเพศหญิงนะครับ der Mond พระจันทร์ในภาษาเยอรมันเป็นเพศหญิงส่วนพระอาทิตย์เป็นเพศเอ้ยขอโทษครับพระจันทร์ในภาษาเยอรมันภาษา deutsch เป็นเพศชาย der Mond der Mond ส่วนพระอาทิตย์เป็นเพศหญิง die Sonne die Sonne ให้มันรู้ไปว่าในภาษา deutsch เนี่ยเพศหญิงเนี่ย die Sonne ยิ่งใหญ่กว่า der Mond เพศ ชายนะเพศชาย เพราะฉะนั้นวันจันทร์ไม่มีตัว d นะ M O N T A G เพราะครูเคยเขียนผิดแล้วครูเคยเขียนเป็นโมนแบบเหมือนแบบวันจันทร์เหมือนภาษาไทยนะก็เลยนึกว่ามาจากคำว่า Mond เหมือนกันนะก็อาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นมาจากคำว่า Mond แต่ว่าตัดตัว d ทิ้งเนื่องจากตัว d นี่ออกเสียง t ซึ่งไปสอดรับกับคำว่า T A G Tag ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T เช่นเดียวกันนะ ทั้งหมดเป็นการสันนิษฐานทั้งนั้นนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา Sonntag วันอาทิตย์ Montag วันจันทร์วันอังคารเรียกว่า Dienstag Dienstag นะครับ D E A N นะ Dien แล้วก็ S T A G นะจุดขายก็อยู่ที่ตัว S เหมือนกันเช่นเดียวกับวันพฤหัสก่อนจะพูดคำว่า Tag ออกเสียง S ให้มันชัดๆวันอังคารอีกทีหนึ่ง Dienstag Dienstag Sonntag Montag Dienstag นะครับส่วนวันพุธก็บอกกันไปแล้วนะครับเป็นวันที่อยู่กลางสัปดาห์เรียกว่า Mittwoch นะครับ Sonntag Montag Dienstag Mittwoch นะครับ Mittwoch ก็คือเมื่อวานส่วนวันนี้ heute heute ist Donnerstag นะครับ Donnerstag จุดขาก็อยู่ตัว S เช่นเดียวกันนะครับ มี3วันนะที่มีตัว S อยู่ตรงกลางที่เราต้องออกเสียง S แล้วค่อยพูดคำว่า Tag นะครับก็คือ Dienstag วันอังคาร Donnerstag วันพฤหัส แล้วก็ข้ามวันศุกร์ไปก็เป็น Samstag นะ วันที่2วันที่4และวันที่6ถ้าเอาวันจันทร์เป็นวันที่1แต่ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันที่1ก็จะเป็นวันที่3วันที่5วันที่7นะ3 5 7นะไม่ได้ใบหวยนะ3 5 7จะต้องออกเสียง Tag Tag Dienstag Donnerstag Samstag จะได้จำได้นะเวลาเขียน Dienstag Donnerstag Samstag ต่อไปเป็นวันพฤหัสนะเมื่อกี้วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันพฤหัส Donnerstag ต่อไปเป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้พูดเหมือนกับคำว่า Guten Morgen Hallo นัทศักดิ์ Wie geht es dir? Trinken wir gemeinsam Kaffee?
ดีใจมากเลยมีคนพิมพ์มาหนึ่งคน อย่างน้อยเราก็มีคนคุยด้วยแล้วตอนเช้า Guten Morgen, wie geht es dir? Mir geht's gut, danke schön. ตอบไปแล้วนะเผื่อถามมา วันศุกร์คือ Freitag frei F R แล้วก็สระ I A E frei แปลว่าว่าง แปลว่าอิสระ แปลว่าฟรีก็ได้นะครับ ก็คือ free day ถ้าแปลตามรากศัพท์ตรงๆเลย free day ภาษาเยอรมันคือ Freitag นะคือวันศุกร์นะวันศุกร์ วันศุกร์ Freitag ก็ไม่มีจุดขายอะไร Ja hallo นัทศักดิ์บอก ja ja นี่คือ geht's dir gut? Ja หรือว่า trinken wir gemeinsam Kaffee กินกาแฟด้วยกัน ดื่มกาแฟด้วยกัน คนไทยใช้คำว่ากินเนาะก็คือดื่มนั่นแหละ หมดเรียบร้อย สุดยอด บรรลุวัตถุประสงค์ได้คุยกับคน จริง ๆ เป็นภาษา Deutsch แต่อาจจะไม่ได้ยินเนาะ น่าจะได้ยินครูแต่ครูไม่ได้ยินพวกเราเพราะพวกเราพิมพ์มาเฉย Freitag วันศุกร์ต่อไป Samstag จุดขายตัว S บอกไปแล้ว แล้วก็วันเอาครบแล้วนี่ เพราะเมื่อกี้เราเริ่มนับตั้งแต่วันอาทิตย์ Sonntag เดี๋ยวนี้คุณนับใหม่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะ Sonntag Montag Dienstag Mittwoch Donnerstag Freitag Samstag Sonntag 7 วัน Sieben Tage sieben Tage จะพูดว่าอะไร7 วันมี1สัปดาห์ไม่ใช่1สัปดาห์มี7วันพูดใหม่ Eine Woche hat sieben Tage นี่ก็เป็นประโยคแล้ว verb คือคำว่า hat นะครับ หรือว่า In einer Woche gibt es ก็ได้ ถ้า in ก็คือใน1สัปดาห์ แล้วก็ใช้คำว่า gibt es ที่แปลว่า there is there are ภาษาอังกฤษแปลว่ามีนะ In einer Woche gibt es sieben Tage ก็ได้ หรือจะเอาคำว่า eine Woche เป็นประธานนะครับ ก็เลยกระทำ verb คำว่ามีด้วยตัวเองได้ก็เป็น eine Woche hat H A T นะ H แล้วก็ออกเสียง T จุดขายอยู่ที่ hat นะอย่างนี้เป็นต้น Eine Woche hat sieben Tage อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เลียนแบบ1ปีมี12เดือนก็เป็น ein Jahr พูด ein นะไม่พูด eine เหมือน eine Woche เพราะ Woche เป็นเพศหญิง แต่ว่า Jahr das Jahr เป็นเพศกลาง ไม่พูด eine ก็จะเป็น ein Jahr เหมือนคนไทยพูดไอยาเลยนะแบบตกใจเลยไอยาอย่างเงี้ยไอยาอย่างเงี้ยคือได้1ปีเลยนะ Ein Jahr Ein Jahr hat 12 Monate Ein Jahr hat 12 Monate หรือว่าจะพูดว่า in einem Jahr ก็ได้ แล้วก็ใช้กับคำว่า gibt es ที่แปลว่ามีนะครับ ก็จะเป็น in einem Jahr gibt es 12 Monate Monate เฉยๆนะ เพราะ ein Monat Monat เป็นเพศชาย ein Monat zwei Monate drei Monate ein Tag หนึ่งวัน zwei Tage drei Tage eine Woche zwei Wochen ต้องจำยากนิดนึงนะ วันเป็นเพศชาย เดือนเป็นเพศชาย สัปดาห์เป็นเพศหญิง สุดสัปดาห์เป็นเพศกลาง das Wochenende สุดสัปดาห์คือ Samstag plus Sonntag โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม ครูต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวไปทำงานสาย กินกาแฟหมดแล้วเมื่อกี้นั่งกินกาแฟ หาเพื่อนคุย Guten Morgen ich wünsche euch besonders für heute einen schönen Morgen und eine หรือ einen ดี ตกลงท้ายด้วยคำว่า Tag ภาษาเยอรมันพูดไปคิดไปด้วยเนาะ ครูพูดไปเนี่ยครูนึกแล้วว่า verb ที่ครูลงท้ายเป็นเพศชาย เพราะจะลงท้ายด้วยคำว่า Tag แต่ดันพูดผิดเป็น eine ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ Ich wünsche euch auch besonders für heute einen schönen Arbeitstag นะครับ Arbeitstag แปลว่าวันทำงาน einen schönen Arbeitstag นะครับ เนื่องจาก Arbeitstag ลงท้ายด้วยคำว่า Tag der Tag เป็นเพศชาย เวลาเราบอก ich wünsche euch นะ I wish you you เนี่ยที่ you หลายคนก็เป็น euch a u c h แปลว่าพวกเธอนะครับ แล้วทีนี้ I wish you สิ่งที่เรา wish เนี่ยอีกสิ่งที่เรา wünschen wünschen แปลว่าปรารถนานะ สิ่งนั้นเป็นกรรมตรง เพราะฉะนั้นกรรมตรงเพศชาย der den dem des นะครับ ไปดูในตารางได้นะ ตารางที่ 13 ตารางที่ 1 คลิปที่ 13 ดูเยอะๆนะครับ ตรงนั้นจะมีความเข้าใจ เต็มพิกัดเลยนะครับ ครูตั้งใจทำตารางนั้นเอาไว้ให้ 9 4 36 นะ der den dem des der Tag เป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นกรรมตรงเพศชายคือคำว่า den นะครับ เวลาไม่เจาะจงก็จะเหลือคำว่า einen ซึ่งแปลว่าหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นกรรมตรง เพราะว่าถูก wünschen นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพูดว่า ich wünsche euch besonders พิเศษเลย für heute สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันทำงานก็เป็น Arbeitstag จุดขายก็มีตัว s เช่นเดียวกัน ถ้าฟังดีๆเนาะ Arbeitstag นะครับ Ich wünsche euch allen besonders für heute einen schönen, einen wunderschönen, einen sehr guten Arbeitstag. Tschüss.